สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณองมาอีกแล้วนะคะจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดอันนี้รอเลยลูกแล้วเปิดไปหน้าที่สี่นะคะหน้านี้วันนี้เราจะเรียนในหน่วยที่สองเรื่องการกระจายตัวเลขนะลูกนะอ่ะเด็กๆดูสิคะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้เลขยี่สิบได้เลขยี่สิบห้าได้เลขยี่สิบได้เลขห้าได้มาจากไหนนะคะก็ได้มาจากช่องแรกได้มาจากเรานับภาพแก้วน้ำทั้งหมดนะคะ นับเลยลูกขีดแล้วนับนะคะแล้วมันจะได้ยี่สิบห้า แล้วเราจะมากระจายทำไมถึงได้ยี่สิบทำไมถึงได้ห้าเลขสองคือหลักสิบนะคะ หลักสิบจะมีเพื่อนตามหลังก็คือเลขศูนย์นะคะเขียนสองแล้วก็ตามหลังด้วยเลขศูนย์ใส่เครื่องหมายบวก เอาหลักหน่วยมาเขียนก็คือเลขห้านะคะทีนี้นะคะเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประหมดแล้วเดี๋ยวคุณลุงจะพาเด็กๆนะคะ ทำตัวอย่างนะคะ ในหน้านี้เลย ชี้เลขสามสิบแปดเลยลูกคุณลุงจะพาเด็กๆอธิบายไปทำไปแล้วก็ทำพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆขีดเลขสามเลยลูกเลขสามค่าประจำหลักของเขาคือหลักสิบขีดเลขสามแล้วเขียน เลข สามนะคะ เลขสามเพื่อนของหลักสิบจะมีเลขศูนย์ตามหลังเสมอนะคะก็ใส่เลขศูนย์เลยลูก ใส่เครื่องหมายบวก นะคะขีดเลขแปดเลขแปดคือหลักหน่วยเอาเลขแปดมาเขียนแค่นี้ เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราดูข้อต่อไปเลยลูกทำอะไรก่อนนะคะขีดหลักไหนก่อนลูกขีดหลักสิบก่อนใช่ไหมคะหลักสิบคือตัวที่อยู่ข้างหน้า ขีดเลขสี่ขีดเลขไหนเขียนเลขนั้นนะลูกขีดเลขสี่เอาเลขสี่มาเขียนเลขสี่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าคือหลักสิบหลักสิบจะมีเพื่อนเป็นเลขศูนย์ตามหลังเสมอ ใส่เลขศูนย์เลยค่ะต่อไปใส่เครื่องหมายบวก ขีดหลักหน่วยหลักหน่วยคือเลขสามเอาเลขสามมาเขียนแค่นี้ง่ายๆใช่ไหมคะหน้านี้ที่เหลือเด็กๆไปทำเองนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหน้าที่ห้าเลยค่ะเราจะ นานับภาพนะคะลูกแล้วเติมจำนวนแล้วค่าของหลักสิบและค่าของหลักหน่วย เรามานับภาพกันเลยนะคะเด็กๆนับไปพร้อมๆคุณน้องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คำว่ายี่ก็คือจะมีเลขสองอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะยี่สิบหกมีสองนำ หก ช่องนี้คือจำนวนนับได้เท่าไหร่เอาจำนวนตัวเลขมาใส่ต่อไปค่าประจำหลักหลักสิบคือตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวข้างหน้าคือเลขสองเอาเลขสองมาเขียนเลยค่ะหลักสิบเพื่อนของหลักสิบจะมีเลขศูนย์ตามหลังเสมอใส่ลงไปด้วยต่อไปหลักหน่วยคือตัวที่อยู่ข้างหลังตัวที่อยู่ข้างหลังของยี่สิบหกคือเลขหกเอาเลขหกมาเขียน แค่นี้เองง่ายๆนับภาพเติมจำนวนเติมใส่หลักสิบและก็ใส่หลักหน่วยต่อไป เด็กๆเปิดหน้าที่หกนะคะมีเขียนเลขอาราบิกเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือเด็กๆเขียนให้สวยๆเลยนะคะและอ่านตามคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะวันนี้คุณครูนงลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ